กินน้ำแดงกินน้ำแดงพี่กินน้ำแดงหามเงยไปขี้ทีแท้
โน นี่ของหนูอันนี้ลูก
เสียงดีดี
กินไปชดแล้วปะ
กินกินประชด บ่นบ่นเดี๋ยวข้าวติดคอ
น่ะติดคอแล้ว
นั่น พูดยังไม่ทันขาดคำ
ไปกินของตัวเองเลย
เออกินน้ำแดงปัน
ไป
โกรธ โกรธไม่ได้กิน
เออปันกูกินน้ำแดงมึงขี้ทีแท้
โอ้ยหนูกินไม่ได้ค่ะหนูมากินของหนูมาลูกมา มาค่ะของสโนนี้ค่ะ เนี่ยของหนูนี้นะคะของหนูเนี่ยเนี่ยของหนูเนี่ย อันนี้ของหนูค่ะพี่ปั้นเขากินบาฟแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าพี่ปั้นไม่ยอมกินอาหารนะคะแม่ก็เลยต้อง ให้เขากินบาฟมา สักพักแล้วแหละ ต้องไปแช่ฟิตด้วยนะแบบเละๆละลายไม่เอา ต้องกินแบบแข็งๆนางนี้เขาอยากกินด้วย
อาโน โวยวาย
นางโวยวายเนี่ย
อาโนเงียบเลย
เออกูกินน้ำแดงกับปั้นมึงก็ใจร้ายแท้วะ ก็ใจร้ายแต่ว่ากับปั้นก็ให้กินน้ำวะ กินน้ำแดงกินน้ำแดงพี่กินน้ำแดงหามเงยไปขี้ทีแท้
โน นี่ของหนูอันนี้ลูก
เสียงดีดี
กินไปชดแล้วปะ
กินกินประชด บ่นบ่นเดี๋ยวข้าวติดคอ
น่ะติดคอแล้ว
นั่น พูดยังไม่ทันขาดคำ พี่ป้านแบ่งน้องไหมลูก
เขาจะติดคอ นั่งลง
อย่าไม่ต้องเอาให้มันเอาออกมันอิ่มแล้วมันกินเยอะแล้ว
เยอะหรอ
อืมให้ไปครึ่งนึงเลยครึ่งถ้วย
กินน้ำแดงพ่อจ๋า
เอาไปไหนไม่ต้องเอาไปไหนหรอก
ป้าครับ
เออพ่อไม่ให้มันกินหรอก นั่งนะ
โอ้ยข้าวจะหกแล้วลูกทำไมล่ะคะ เอา มีดมีดมีดเอาออกเอานี้
กินน้ำแน่ อืมจำไว้ว่าเขาปั้น ว่าหายลายกินน้ำอ่ะ อืม พี่เขาปั้นใจร้ายเหรอคะ
สโน มาออกมามา ออกมาห่างๆเขาไม่ต้องไปใกล้มาลงมา มาเร็วพี่ปั้นห่วง กินยากพี่ปั้นนะคะทุกคน ขนาดบัฟเปลี่ยนมาเป็นบัฟแล้วก็ยังแบบกินยากอยู่นะ กินแค่วันละมื้อถ้าให้กินสองมื้อคือไม่กิน เอาอีกแล้วสโน ฉี่ใส่หน้าบ้านอีกแล้วสโนออกมาค่ะ เดี๋ยวก็ สะดุดสายไฟ
นะกินมีดก็ได้โอ๊ย
ต้องไปดูบ้านใหม่แล้วไป โน
นะคะ
อยากกินน้ำแม่ คุณแม่คะหนูขอกินด้วยคนค่ะ คุณแม่ให้หลานกินด้วยค่ะ
เขียว เขียว
โอ้ยกูฉีชวนเลยเนี่ย
โอ้ยสนอกูฉีดศูนย์ให้มึงเลยเนี่ยมึงมึงเขียวกูรุ่นนี่กูยิงเขียวแล้วเด้อ นะ กูรำคาญนี่สนอแล้วล่ะ
โน เดี๋ยวพี่เบิ้ลก็แงบเอาหรอก
เดี๋ยวพี่ปั้นสวบเอาลูก
คุณแม่คะหนูอยากกินค่ะ อือพี่ป้ามันใจร้ายค่ะ
นู่นไปเข้าบ้านนู่นไป
พี่ป้ามันใจร้ายกับหนูเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ พี่ป้าไม่ให้อีหลากินค่ะ
อาหารหมดเพิ่งไปซื้อมา เลยเพิ่งแกะให้นะคะ ว้ายเอาละ เสียงดีค่ะไปเป็นนักร้องปะ ไปไหมคะ
เอา
ไปเป็นนักร้องไหมคะเดี๋ยวคุณแม่พาไปเป็นนักร้องนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
นี่ไงกินไม้แล้ว
นะคะ
ประชดค่ะเขางอนเนี่ยถ้าเขาโกรธเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> จโนขาไม่เอาลูกจโนหูหู
เดี๋ยวฟันก็หักหรอก
หูจะเข้าพัดลมมาลูก
ว้ายศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้พี่เขาปั้นแล้วนะศูนย์ไม่คือหนึ่งนะบอกให้ คุณแม่คะ หนูอยากกินค่ะ
มานี่มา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 
เฮ้ย อ้าวไม่ดึงค่ะ ไม่ดึงค่ะ อ้าวคุณแม่คะ
เฮ้ย นึกว่าลืมแล้ว
ไปบ่นเหมือนเดิม ดูหน้าคุณชายดิดูหน้าคุณชาย
นั่นกำลังอร่อยอย่าไปกวนพี่เขา
อุ้มขึ้นไปสิ
แล้ว
ป้าอุ้มขึ้นไปสิ
ปั้นกำลังกิน กินข้าวทั้งวัน
ไปสโนขามานี่มา มานี่ โอ้ยเสียงดีครับ พี่ปั้นจะง่ำหัวเอานะเร็วๆลงมาค่ะ
ลงไปแล้ว
พี่ปั้นเขากินยากนะทุกคน ก็เลยต้องต้องต้องประหลาะหน่อยนึงก็เลยต้องโอนิดนึงนะคะเวลาเขากินนะทุกคนนะ กว่าจะยอมกินได้นี่อือ
คุณพ่อคะหนูอยากชิมค่ะ หนูอยากชิมไก่บดค่ะคุณพ่อคะ
ต้องเลย
คุณหนูกินด้วยคนได้ไหมคะ
เดี๋ยวก็จะเป็นนิสัยเหมือนพี่ปั้นไม่เอา
หนูกินคำนึงก็ได้ค่ะป๊าป๊าค่ะ
บอไม่ให้กินหรอก
ป๊าป๊าไม่รักหนูเหรอคะ
ไม่เกี่ยว
เอ้ยอยากก็อยากชิมนิดนึงนะคะ โอ้โห อุ้ยใครมาหน้าบ้านคะ
สโน นู่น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 น่ะมี เอฟ ซี มาหาหน้าบ้านนู่นลูก มีคะใครมาคะ นู่นน่ะพี่มาพี่มาค่ะ พอแล้วสโน นะคะเก่งมากเลยขอบคุณมากเลยครับ เหรอลูก
อีกไหม